สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม บรรยากาศของ หมู่บ้านที่รับซื้อของเก่าที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในละแวกอีสานใต้นะครับ คิดว่านะครับ หรือถ้าท่านใด ทราบว่ามีที่อื่นที่ใหญ่กว่าหมู่บ้านนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันดูนะครับ ที่นี่คือบ้านนาแก้ว ตำบลบ้านกอก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับขวามือ ก็เป็นแหล่งรับซื้อแหล่งขายของเก่าเหมือนกันนะครับ อะไร รถจักรยานยนต์นะครับ นี่ทางด้านขวามือ ก็เป็นอะไรรถยนต์นะครับ ตรงนี้ หมู่บ้านนี้แทบทั้งหมู่บ้านนะครับ จะเป็น ทำอาชีพรับซื้อของเก่ากัน ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ นี่ครับ ร้านใหญ่มากๆนะครับ ดูครับอะไรมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนะครับ นี่รถไถนาครับ อันนี้รถไถนาแบบเดินตามนะครับ ขายอะไรรถไถนาแบบเดินตามนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ คุณผู้ชมจะเห็น เป็นหมู่บ้านที่ รับซื้อของเก่าที่ใหญ่มากๆนะครับ เป็นชุมชนรับซื้อของเก่านะครับที่นี่ ที่นี่คือบ้านนาแก้ว อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ ตรงนี้เป็นอะไรตู้เย็นนะครับ เครื่องซักผ้าตู้เย็นนะครับ สองฟากถนนนี่เป็นร้านรับซื้อของเก่าทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทีวีตู้เย็นนะครับ ตรงนี้ดูครับ ข้างหน้าก็เป็นอะไรมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่าอะไรรถจักรยานยนต์ ทีวีเครื่องเสียงนะครับ มีทุกอย่างครับ เลี้ยวเข้าไปในซอยก็ยังมีอีกนะครับ คุณผู้ชม แต่ผมจะพาทุกท่านชมแค่บรรยากาศ ที่อยู่ถนนเส้นหลักนะครับ นี่เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็เป็นแหล่งรับซื้อแหล่งขายของเก่าเหมือนกันนะครับ ในพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sisaket อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ดนะครับ เขาจะมาขายกันที่นี่นะครับ รถรับซื้อของเก่า จะมุ่งหน้ามาสู่หมู่บ้านนี้กันแทบทุกคันนะครับ นำ ของเก่าใส่รถบรรทุกมาขายกันที่นี่นะครับ นี่คือบ้านนาแก้วอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับอะไรรถจักรยานยนต์ครับนี่ก็ใช่ นี่คือบ้านนาแก้วตำบลบ้านกอกอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นหมู่บ้านที่ ซื้อขายของเก่าทุกชนิดนะครับมีอะไร ทุกอย่างนะครับมาหาซื้อได้ที่หมู่บ้านนี้นี่ครับอย่างเช่นตรงนี้มอเตอร์ไซค์นะครับจักรยานยนต์นะครับเต็มเลย ฝั่งทางด้านโน้นก็ รถยนต์นะครับ อะไรรถยนต์นะครับ เขารับซื้อมาแล้วก็นำมาขายนะครับวางขายข้างหน้า สองฝั่งถนนเลยนะครับเป็นทีวีตู้เย็นนี่ครับตรงนี้เครื่องทำความเย็นโอ้โห เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่มากๆนะครับที่รับซื้อของเก่ามีอะไรทุกอย่างครับมีมอเตอร์ไซค์มีทุกรุ่นนะครับรถจักรยานยนต์เนี่ยมีทุกรุ่นเลย นี่เป็นรถบรรทุกที่เขานำมาขายนะครับ นี่ครับอะไรทั้งนั้นเลยนะครับของเก่า ขวามือนะครับเป็นร้านขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ท่านใดหาอะไร ต่างๆนี้มาหาที่หมู่บ้านนี้นะครับมีแน่นอนนะครับ ที่นี่คือบ้านนาแก้วตำบลบ้านกอกอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหรือ ชาวบ้านแถวๆนั้นจะเรียกบ้านกอกนาแก้วอะไรก็ได้นะครับคุณผู้ชมเคยได้ยินนะครับบางคนก็เรียกกอกบ้านกอกนาแก้วนะครับนี่ก็คือ บ้านนาแก้วตำบลบ้านบ้านกอกอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ